สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่NewVeerachaiพอดแคสต์ครับ วันนี้ผมจะมาสรุปสาระสำคัญจากหนังสือ Free to Focus ของคุณ MichaelHyatt กันนะครับ หนังสือเล่มนี้เขียนออกมาในปี 2019 ครับ แต่เนื้อหายังคงทันสมัย และตอบโจทย์คนทำงานยุคนี้มากๆ MichaelHyatt ไม่ใช่แค่นักเขียนธรรมดาครับ เขาเคยเป็นประธานและ CEO ของ Thomas Nelson Publisher ซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทสำนักพิมพ์ที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกา ก่อนจะออกมาตั้งบริษัทพัฒนาภาวะผู้นำของตัวเองที่ชื่อว่า Full Focus นอกจากหนังสือเล่มนี้แล้ว เขายังเขียนหนังสือขายดีเกี่ยวกับภาวะผู้นำและการเพิ่มประสิทธิภาพอีกหลายเล่ม และยังคงพัฒนาเครื่องมือวางแผนที่ใช้กันอย่างแพร่หลายอย่าง Full Focus Planner อีกด้วยครับ ทำไมต้องอ่านหนังสือเล่มนี้ หรือหนังสือเล่มนี้เหมาะกับใคร ลองนึกดูนะครับ ทุกวันนี้ชีวิตเราวุ่นวายแค่ไหน ตื่นเช้ามาก็ต้องเจอแจ้งเตือนอีเมลเต็มหน้าจอครับ ไลน์กลุ่มงานก็มีข้อความที่รออ่านอยู่เพียบเลยครับ เข้าออฟฟิศก็มีประชุมซ้อนประชุมอีก พอจะทำงานตัวเองสักทีก็มีคนมาขอให้ช่วยนู่นช่วยนี่ตลอด กลับบ้านก็ยังคงต้องเช็คงานผ่านไลน์และอีเมล แถมวันหยุดที่ควรจะพักผ่อนเราก็กลับอดไม่ได้ที่จะหยิบโน้ตบุ๊กมาเปิดงานดู เรียกได้ว่าเป็นปัญหาของคนทำงานแทบทุกคนเลยก็ว่าได้ โดยเฉพาะในยุคที่เทคโนโลยีทำให้เราทำงานได้เกือบทุกที่ทุกเวลา เส้นแบ่งระหว่างเวลางานกับเวลาส่วนตัวก็ค่อยๆเลือนลางลงเรื่อยๆ หลายคนทำงานหนักขึ้นแต่กลับรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ก้าวหน้าเท่าที่ควร ผู้เขียนเองก็เคยเจอปัญหาเหล่านี้มาก่อนในตอนที่เขาเป็น CEO เขาจึงเสนอทางออกที่น่าสนใจนั่นคือการทำน้อยลงแต่ให้ผลงานมากขึ้น ซึ่งอาจจะฟังดูเหมือนเรื่องเพ้อฝันแต่เขาพิสูจน์แล้วว่าทำได้จริง และได้ผลดีกว่าวิธีการทำงานแบบเดิมๆเสียอีกครับ ก่อนอื่นมาเปลี่ยนความเข้าใจเรื่องประสิทธิภาพกันก่อนครับ หลายคนคิดว่าคนที่มีประสิทธิภาพในการทำงานสูง คือคนที่ทำงานได้เยอะๆ คนที่อยู่ออฟฟิศจนดึกดื่น คนที่ตอบอีเมลกลับไวๆ คนที่ส่งงานได้เยอะในเวลาอันสั้นๆ ยิ่งคุณจัดการอีเมลได้ 100 ฉบับต่อวัน ก็แสดงว่าคุณเก่งมากใช่ไหมครับ แต่ Hyatt ผู้เขียนบอกว่านั่นไม่ใช่ประสิทธิภาพที่แท้จริง เพราะมันเป็นแค่การวัดปริมาณไม่ได้วัดคุณภาพหรือคุณค่าของงาน ประสิทธิภาพที่แท้จริงคือการทำสิ่งที่ถูกต้องให้สำเร็จ ไม่ใช่แค่ทำให้เสร็จเยอะๆ เขาเน้นย้ำว่าไม่ใช่ว่าคุณทำงานได้มากแค่ไหน แต่อยู่ที่งานเหล่านั้นมีความสำคัญและสร้างความพึงพอใจให้คุณมากแค่ไหนต่างหาก ลองนึกถึงสำนวนไทยที่ว่ายิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัว นั่นแหละครับคือแนวคิดของเขาเลย แทนที่จะยิงปืน10นัดแล้วได้นก5ตัว ทำไมเราไม่เลือกยิงแค่ 2-3 นัดแล้วได้นกพวกนั้นทั้งหมดเลย หรือถ้าใช้ตัวอย่างในชีวิตจริง แทนที่จะนั่งตอบอีเมลทีละฉบับทั้งวัน ทำไมเราไม่หาเวลา 2 ชั่วโมง เขียนระบบตอบอีเมลอัตโนมัติ ที่จะช่วยให้เราประหยัดเวลาไปได้นับ 10 ชั่วโมงในระยะยาว และที่น่ากลัวกว่านั้นคือการทำงานหนักเกินไปไม่ใช่แค่ทำให้เราเหนื่อย แต่มันทำให้เราป่วยได้จริงๆ องค์การอนามัยโลกเคยเผยว่ามีคนเสียชีวิตจากการทำงานหนักมากถึงปีละ 700,000 คนทั่วโลก และตัวเลขนี้มีแนวโน้มจะสูงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในช่วงที่หลายองค์กรเปลี่ยนไปทำงานแบบออนไลน์ ทำให้พนักงานทำงานมากขึ้นกว่าเดิม ในประเทศไทยเองเราก็คุ้นเคยกับปัญหาโรคออฟฟิศซินโดรมอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นอาการปวดคอ ปวดหลัง ปวดไหล่ ปวดข้อมือ ไมเกรน นอนไม่หลับ เครียด วิตกกังวล หรือแม้กระทั่งภาวะหมดไฟในการทำงาน ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นผลมาจากการทำงานหนักเกินไปทั้งสิ้นเลยครับ ผู้เขียนเน้นย้ำว่าเป้าหมายสูงสุดของระบบเพิ่มประสิทธิภาพคืออิสรภาพ ไม่ใช่การทำงานได้เยอะขึ้น นี่เป็นจุดที่คนส่วนใหญ่มักเข้าใจผิด เพราะเรามักคิดว่าการเพิ่มประสิทธิภาพคือการหาวิธีทำงานให้ได้มากขึ้นในเวลาที่เท่าเดิม แต่ผู้เขียนบอกว่าการเพิ่มประสิทธิภาพที่แท้จริง คือการทำให้เรามีอิสรภาพมากขึ้นต่างหาก ในหนังสือระบุไว้ว่าอิสรภาพในที่นี้มี 3 ประเภทครับ แบบที่ 1 คืออิสรภาพในการโฟกัส คุณสามารถทำงานที่สำคัญได้อย่างลึกซึ้งโดยไม่มีคนรบกวน ไม่มีไลน์เด้ง ไม่มีโทรศัพท์ดัง ไม่มีอีเมลเข้ามาทุก 5 นาที ลองนึกถึงตอนที่คุณต้องทำรายงานสำคัญ แต่มีคนมาเรียกเคาะถึงห้อง ถามเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องทุก 15 นาที คุณจะรู้สึกหงุดหงิดและทำงานได้ไม่เต็มที่ ผู้เขียนเรียกสภาวะที่เราได้ทำงานอย่างเต็มที่โดยไม่มีใครมารบกวนว่าอิสรภาพในการโฟกัสครับ แบบที่ 2 คืออิสรภาพในการปลดล็อก หลังเลิกงานคุณสามารถปิดสวิตช์เรื่องงานและอยู่กับครอบครัว หรือทำกิจกรรมส่วนตัวได้อย่างเต็มที่ ไม่ต้องคิดถึงงานที่คงค้าง ไม่ต้องเช็คอีเมลตลอดเวลา ไม่ต้องกังวลว่าจะมีปัญหาเกิดขึ้นที่ออฟฟิศ หลายคนแม้จะอยู่บ้านกับครอบครัวแล้ว แต่ใจก็ยังคิดถึงแต่เรื่องงาน เช็คโทรศัพท์ทุกๆ 5 นาที หรือแม้แต่เล่นกับลูกอยู่ก็ยังไม่ได้อยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง นี่คือสิ่งที่ไฮแอทต้องการให้เราหลุดพ้นให้ได้ครับ และแบบที่ 3 คืออิสรภาพในการยืดหยุ่น ถ้ามีเหตุฉุกเฉิน เช่น ลูกป่วย พ่อแม่มีธุระด่วน หรือมีโอกาสดีๆที่ต้องการเวลาจากคุณ คุณสามารถทิ้งทุกอย่างและไปจัดการมันได้ทันที โดยไม่ต้องกังวลว่างานจะเสียหายหรือเจ้านายจะโกรธ เวลาเกิดเหตุฉุกเฉิน คุณมีอิสระที่จะเลือกว่าจะทำอะไรก่อนและหลัง โดยไม่ต้องรู้สึกผิดหรือกังวล นี่คืออิสรภาพในการยืดหยุ่นที่ผู้เขียนพูดถึงครับ คนไทยเราจริงๆก็แสวงหาอิสรภาพพวกนี้อยู่แล้วครับ เห็นได้จากเทรนด์การเป็นฟรีแลนซ์หรือการเปิดร้านค้าออนไลน์เพื่อหารายได้เสริม ที่ทำให้เราสามารถจัดการเวลาของตัวเองได้มากขึ้น แต่ที่น่าเศร้าคือหลายคนที่ออกมาเป็นฟรีแลนซ์หรือทำธุรกิจส่วนตัวกลับทำงานหนักขึ้นกว่าเดิมเสียอีก บางทีต้องตื่นตัว 24 ชั่วโมงเพื่อรับงานหรือตอบลูกค้าตลอดเวลาแม้กระทั่งในวันหยุด ผู้เขียนบอกว่าที่เป็นแบบนี้เพราะเราไม่เข้าใจความหมายที่แท้จริงของประสิทธิภาพในงานนั่นเองครับ และหนังสือเล่มนี้ยังให้เคล็ดลับไว้ 4 เคล็ดลับใหญ่ๆครับ เราไปทำความรู้จักกับเคล็ดลับที่ 1 กันครับ เคล็ดลับที่ 1 คือการรู้จักปฏิเสธ หลังจากที่เข้าใจเป้าหมายที่แท้จริงของการเพิ่มประสิทธิภาพแล้ว เรามาดูวิธีการเพิ่มประสิทธิภาพกันครับ เคล็ดลับแรกที่ผู้เขียนแนะนำคือการกำจัดกิจกรรมที่ไม่จำเป็นออกไปให้มากที่สุด อาจจะฟังดูง่ายครับ แต่ทำได้ยากมาก เพราะเราต้องเลือกก่อนว่าอะไรสำคัญ อะไรไม่สำคัญ ผู้เขียนจึงเสนอเครื่องมือที่เรียกว่า ProductivityMatrix หรือตารางประสิทธิภาพ เพื่อช่วยแยกแยะว่าอะไรควรทำ อะไรไม่ควรทำ ซึ่งคล้ายๆกับ Eisenhower Matrix ที่หลายคนอาจจะเคยได้ยิน แต่ใช้เกณฑ์ที่ต่างกัน ตารางของ Hyatt หรือผู้เขียนแบ่งกิจกรรมออกเป็น 4 โซนครับ ตามเกณฑ์ 2 อย่าง คือความสนใจกับความเชี่ยวชาญ โซนที่ 1 เรียกว่าโซนฝืนใจครับ งานที่คุณไม่ชอบและไม่เก่ง ตัวอย่างเช่น คุณเป็นคนที่ไม่ถนัดด้านตัวเลข แต่ต้องมานั่งทำบัญชีและงบการเงิน หรือคุณอาจจะไม่ชอบขายของ แต่ต้องโทรหาลูกค้าทุกวัน งานพวกนี้ทำให้คุณเหนื่อยทั้งกายและใจ เพราะต้องฝืนทำในสิ่งที่ไม่ถนัดและไม่ชอบ โซนที่2ครับเรียกว่าโซนน่าเบื่อ คืองานที่คุณไม่ชอบแต่ทำได้ดี ตัวอย่างเช่น คุณเป็นคนที่เขียนโค้ดโปรแกรมเก่ง แต่งานที่ทำอยู่เป็นงานแก้บั๊กเล็กๆน้อยๆ ซ้ำๆซากๆทุกวัน หรือคุณพิมพ์ดีดได้เร็วมาก แต่ต้องมาพิมพ์เอกสารที่มีเนื้อหาน่าเบื่อวันละหลายๆชั่วโมง งานพวกนี้อาจไม่ทำให้คุณเหนื่อยมาก แต่มันทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่าย ไม่มีแรงบันดาลใจ และไม่มีความสุขในการทำงานครับ ต่อมาครับโซนที่ 3 โซนไร้ประสิทธิภาพ คืองานที่คุณชอบแต่ไม่เก่ง ตัวอย่างเช่น คุณชอบวาดรูปและทำงานด้านกราฟิกมาก แต่ฝีมืออาจจะยังไม่ดีเท่าไหร่ ต้องใช้เวลานานมากกว่าจะทำงานชิ้นงานแต่ละชิ้นเสร็จ หรือคุณชอบพูดภาษาอังกฤษ แต่ทักษะยังไม่ดีพอที่จะสื่อสารได้คล่องแคล่ว งานพวกนี้คุณสนุกที่จะทำ แต่ผลลัพธ์ที่ได้อาจจะไม่คุ้มกับเวลาที่เสียไป ข้อดีของงานประเภทนี้คือมันมีโอกาสที่จะกลายเป็นงานในโซนประสิทธิภาพได้ ถ้าคุณพัฒนาทักษะเหล่านี้จนเก่งขึ้นมา แต่ต้องคำนึงถึงเวลาและความพยายามที่ต้องใช้ไปด้วยนะครับ และโซนสุดท้ายครับคือโซนประสิทธิภาพ คืองานที่คุณทั้งชอบและเก่งในงานนี้ นี่คือโซนที่ผู้เขียนอยากให้เราอยู่มากที่สุด ตัวอย่างเช่น คุณเป็นคนชอบวิเคราะห์ข้อมูล และคุณก็ทำได้ดีมากด้วย หรือคุณชอบการสอนคน และก็สามารถสอนได้เข้าใจง่าย เมื่อคุณทำงานในโซนนี้ คุณจะรู้สึกว่างานมันไม่ใช่งาน แต่เป็นความสนุก คุณจะมีแรงจูงใจจากภายในทำให้ได้เร็วและทำได้ดี และมีความสุขกับงานแบบนี้ครับ ผู้เขียนแนะนำให้เราประเมินตัวเองอย่างตรงไปตรงมา ว่างานที่เราทำอยู่ทุกวันนี้อยู่ในโซนไหนบ้าง จากนั้นพยายามเพิ่มเวลาในโซนประสิทธิภาพให้มากที่สุด และลดเวลาในโซนอื่นๆให้น้อยลง แต่การกำจัดงานออกไปไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะสำหรับคนไทยเราที่มักจะขี้เกรงใจ ไม่กล้าปฏิเสธเมื่อมีคนมาขอให้ช่วย ซึ่งจริงๆแล้วเป็นวัฒนธรรมที่ดีและน่าชื่นชม แต่ก็อาจทำให้เราเสียเวลาไปกับงานที่ไม่ใช่งานในโซนประสิทธิภาพของเราเอง ผู้เขียนแนะนำเทคนิคการปฏิเสธอย่างสุภาพไว้ด้วยครับ 3 ขั้นตอน ข้อที่ 1 แสดงให้เห็นว่าคุณเข้าใจและใส่ใจ เริ่มด้วยการแสดงให้เห็นว่าคุณเข้าใจคำขอของเขา และเห็นความสำคัญของมัน ข้อที่ 2 คือปฏิเสธอย่างชัดเจนแต่สุภาพ ไม่ต้องอ้อมค้อมครับให้บอกไปตรงๆว่าคุณไม่สามารถรับงานนี้ได้ ถ้าเป็นไปได้ให้อธิบายเหตุผลไปสั้นๆด้วยครับ และสุดท้ายเสนอทางเลือกอื่น ถ้าเป็นไปได้ให้เสนอทางเลือกอื่นที่อาจจะช่วยแก้ปัญหาเหล่านั้นให้พวกเขาได้ มาดูตัวอย่างการปฏิเสธแบบที่สุภาพแต่ก็ยังชัดเจนอยู่นะครับ พี่เข้าใจนะว่าโปรเจกต์นี้สำคัญมากและพี่ก็อยากช่วยน้องจริงๆ แต่ตอนนี้พี่มีงานเร่งด่วนที่ต้องส่งภายในสัปดาห์นี้ เลยไม่สามารถรับงานนี้ได้ แต่น้องลองคุยกับทีม Marketing ดูไหม พี่ว่าเขาน่าจะช่วยได้นะ หรือถ้าน้องรอได้อีก 2 อาทิตย์ พี่น่าจะพอมีเวลาช่วยได้ นอกจากการปฏิเสธคำขอจากผู้อื่นแล้ว ผู้เขียนยังแนะนำให้ทำรายการในสิ่งที่ไม่ต้องทำหรือ not to do list ขึ้นมาด้วย เพราะในการเพิ่มประสิทธิภาพในงาน การที่รู้ว่าไม่ทำอะไรสำคัญพอๆกับการที่รู้ว่าจะต้องทำอะไรด้วยครับ มาดูตัวอย่างของรายการสิ่งที่จะไม่ทำกันนะครับ 1. ไม่เช็คอีเมลก่อนทำงานสำคัญในตอนเช้า 2. ไม่รับประทานอาหารพร้อมกับดูโทรศัพท์หรือเล่นโทรศัพท์ไปด้วย 3. ไม่เล่นเกมหลังเวลาเที่ยงคืน 4. ไม่รับงานที่ไม่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายหลักของปีนี้ และสุดท้ายข้อที่ 5 ไม่ตอบไลน์ในช่วงที่กำลังทำงานที่ต้องใช้สมาธิ ต่อมามาดูเคล็ดลับที่ 2 ครับ คือการมอบหมายงานให้คนอื่น หลังจากที่เราได้พยายามกำจัดงานที่ไม่จำเป็นออกไปแล้ว แต่ก็ยังมีงานอีกหลายอย่างที่เราไม่สามารถปฏิเสธได้ แม้ว่ามันจะอยู่ในโซนประสิทธิภาพของเราก็ตาม เคล็ดลับที่ 2 ของผู้เขียนคือการมอบหมายงานของเราให้คนอื่น หลายคนมักจะคิดว่าถ้าอยากให้งานดีก็ต้องทำเอง แต่ผู้เขียนบอกว่านั่นเป็นกับดักที่ทำให้เราไม่มีเวลา ที่จริงแล้วการมอบหมายงานให้คนอื่นที่มีความเชี่ยวชาญมากกว่าเราในเรื่องนั้นๆ จะช่วยให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า เร็วกว่า และทำให้เรามีเวลาไปทำงานที่เราถนัดและมีคุณค่ามากกว่าด้วยครับ ผู้เขียนแนะนำว่าการมอบหมายงานมี 3 ระดับดังนี้นะครับ ระดับที่ 1 คือมอบหมายงานแบบเฉพาะเจาะจง บอกวิธีทำอย่างละเอียดทุกขั้นตอน เหมาะกับงานง่ายๆ ที่ไม่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ หรือการตัดสินใจยากๆ คุณเพียงแค่ต้องการให้อีกฝ่ายทำตามคำสั่งเท่านั้น เช่นช่วยพิมพ์เอกสารนี้ให้หน่อย โดยใช้ฟอนต์ TH สารบัญขนาด 16 และจัดหน้ากระดาษแบบ A4 แนวตั้ง ขอบซ้ายขวาล่างอย่างละ 2.5 เซน ระดับที่ 2 มอบหมายแบบให้ค้นคว้า ให้เขาหาข้อมูลและนำเสนอทางเลือก แต่คุณตัดสินใจเอง เหมาะกับงานที่ต้องการข้อมูลหรือวิเคราะห์ก่อนตัดสินใจ คุณอาจไม่มีเวลาหรือความเชี่ยวชาญในการหาข้อมูลเอง จึงมอบหมายให้คนอื่นทำ เช่นช่วยหาข้อมูลเกี่ยวกับซอฟต์แวร์จัดการโปรเจกต์ 3 ตัวที่ดีที่สุดในตลาดตอนนี้ เปรียบเทียบฟีเจอร์ ราคา ข้อดีข้อเสีย และส่งกลับมาให้เราภายในวันศุกร์นี้ และระดับที่ 3 มอบหมายงานแบบให้อำนาจ ให้เขาตัดสินใจและลงมือทำได้เลย แล้วค่อยรายงานผล นี่เป็นระดับสูงสุดของการมอบหมายงาน เหมาะกับคนที่คุณไว้ใจและมีความเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆมากกว่าคุณ คุณเพียงบอกว่าต้องการผลลัพธ์อะไร และปล่อยให้เขาตัดสินใจเองว่าจะทำยังไง เช่นเราต้องการเพิ่มยอดขายในไตรมาสนี้อีก 20% ขอให้คุณวางแผนและดำเนินการตามเห็นสมควร งบประมาณไม่เกิน 100,000 บาท และรายงานผลทุกสัปดาห์ ข้อดีของการมอบหมายงานก็คือแน่นอนเลยครับ ช่วยประหยัดเวลาของคุณเอง อาจจะได้ผลงานที่ดีกว่าจากผู้ที่เชี่ยวชาญกว่าเรา พัฒนาทักษะและความมั่นใจให้กับทีม ลดความเครียดและการทำงานที่ล้นมือของคุณเอง อย่างไรก็ตามผู้เขียนยอมรับว่าการมอบหมายงานอาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับบางคน โดยเฉพาะคนที่เคยชินกับการควบคุมทุกอย่างด้วยตัวเอง หรือคนที่ไม่มีทีมงานหรือลูกน้อง และสำหรับใครที่ไม่มีลูกน้องหรือไม่อยู่ในตำแหน่งที่สามารถสั่งคนอื่นได้ คุณอาจปรับใช้แนวคิดได้ดังนี้ครับ ข้อที่ 1 ครับ จ้างฟรีแลนซ์ ปัจจุบันมีแพลตฟอร์มหางานฟรีแลนซ์มากมายครับ เช่น Fiverr Upwork หรือแม้แต่ในไทยเองก็มี Fastwork ครับ ที่คุณสามารถจ้างคนมาทำงานเฉพาะทางได้ในราคาที่ไม่สูงมาก เช่นการออกแบบโลโก้ งานกราฟิก การเขียนคอนเทนต์ แปลเอกสาร หรือทำระบบบัญชี ข้อที่ 2 ครับ แลกเปลี่ยนทักษะ ถ้าคุณมีงบประมาณไม่มากนัก ลองพิจารณาการแลกเปลี่ยนทักษะกับเพื่อนหรือคนรู้จัก เช่นคุณถนัดเขียนคอนเทนต์แต่ไม่ถนัดทำกราฟิก อาจจะแลกกับเพื่อนที่เก่งกราฟิกแต่ไม่ถนัดการเขียน ทั้งสองฝ่ายจะได้ประโยชน์โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยครับ ข้อที่ 3 ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆช่วย ทุกวันนี้มี AI Chatbot และมีเครื่องมืออัตโนมัติที่ช่วยทำงานบางอย่างได้ดีมาก เช่น ChatGPT หรือ Claude AI สามารถช่วยร่างอีเมล สรุปเอกสาร และหาข้อมูลเบื้องต้นได้ หรือแอป Canva ที่ช่วยออกแบบกราฟิกง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องมีทักษะการออกแบบ หรือแอป Grammarly ที่ช่วยตรวจสอบไวยากรณ์ภาษาอังกฤษได้ด้วยครับ และข้อสุดท้ายครับ ข้อที่ 4 ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงาน บางครั้งการขอความช่วยเหลือไม่ใช่เรื่องน่าอาย ลองชวนเพื่อนร่วมงานที่มีทักษะต่างจากคุณมาช่วยกันทำงาน แล้วคุณก็ช่วยเขาในสิ่งที่คุณถนัด เป็นการแบ่งปันความรู้ และช่วยกันทำงานให้เสร็จเร็วขึ้นด้วยครับ การมอบหมายงานอาจจะดูเหมือนการเพิ่มค่าใช้จ่ายหรือความยุ่งยากในระยะสั้น แต่ผู้เขียนยืนยันว่าในระยะยาวแล้วมันคุ้มค่ามาก เพราะช่วยให้คุณมีเวลาไปทำงานที่สร้างมูลค่าสูงกว่า และช่วยให้คุณหลุดพ้นจากงานที่ไม่ได้อยู่ในโซนประสิทธิภาพของคุณครับ เคล็ดลับที่ 3 สร้างระบบอัตโนมัติ เคล็ดลับที่ 3 ที่ผู้เขียนแนะนำคือการทำให้งานซ้ำๆเป็นระบบอัตโนมัติมากที่สุด เพื่อลดภาระทางความคิดและประหยัดเวลา ในยุคนี้ที่เทคโนโลยีก้าวหน้าไปมาก เราสามารถทำให้งานหลายอย่างเป็นอัตโนมัติได้ง่ายขึ้น โดยผู้เขียนแนะนำไว้ 3 วิธีหลักในการสร้างระบบอัตโนมัติครับ วิธีที่ 1 คือการสร้างนิสัยและกิจวัตร ทำกิจวัตรประจำวันให้เป็นอัตโนมัติ สมองของเรามีความสามารถจำกัดในการตัดสินใจครับ ยิ่งเราต้องตัดสินใจมากเท่าไหร่ คุณภาพของการตัดสินใจก็จะแย่ลงเท่านั้น การสร้างกิจวัตรประจำวันจะช่วยลดภาระการตัดสินใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆลง ตัวอย่างเช่นการตั้งกิจวัตรตอนเช้า ตื่นนอน6โมงเช้า อาบน้ำ แต่งตัว กินข้าว แปรงฟันแล้วออกจากบ้าน ทำตามลำดับนี้ทุกวันเมื่อทำจนเป็นนิสัย สมองจะประมวลผลได้อย่างอัตโนมัติ ทำให้คุณมีพลังงานสมองไปคิดเรื่องสำคัญอื่นๆได้ดี นอกจากนี้การมีกิจวัตรประจำวันยังเป็นการสร้างสัญญาณให้กับสมองด้วย เช่นเมื่อคุณนั่งลงที่โต๊ะทำงานและเปิดคอมพิวเตอร์ตอน 9 โมงเช้า สมองคุณจะรับรู้ได้ว่านี่คือเวลาทำงานแล้วนะ และจะเริ่มเข้าโหมดโฟกัสโดยอัตโนมัติ หรือเมื่อคุณปิดคอมพิวเตอร์ตอน 6 โมงเย็น สมองจะรู้ว่านี่คือเวลาพักผ่อนแล้ว และจะเริ่มผ่อนคลายโดยอัตโนมัติ วิธีที่ 2 ครับ คือการสร้างเทมเพลต เตรียมแบบฟอร์มสำเร็จรูปสำหรับงานที่ทำบ่อยๆ เทมเพลตช่วยประหยัดเวลาและทำให้งานคุณมีคุณภาพสม่ำเสมอ ตัวอย่างของเทมเพลตที่ใช้บ่อยๆ ได้แก่ เทมเพลตอีเมลสำหรับการตอบคำถามที่พบบ่อย การขอความช่วยเหลือ การติดตามงาน เทมเพลตรายงานสำหรับรายงานความคืบหน้าประจำสัปดาห์หรือประจำเดือน เทมเพลตการนำเสนองานสำหรับ pitch ไอเดียหรือเสนอโครงการต่างๆ เทมเพลตด้านโซเชียลมีเดียสำหรับการโพสต์คอนเทนต์ในรูปแบบต่างๆ วิธีที่ 3 ครับ ในยุคดิจิตอลนี้คุณสามารถใช้แอปและเครื่องมือต่างๆ เพื่อช่วยสร้างและจัดการเทมเพลตได้ง่ายขึ้น เช่น Text Expander Notion Template หรือแม้แต่ฟีเจอร์เทมเพลตใน Gmail หรือ Microsoft Word ก็ใช้ได้ครับ และข้อต่อมาครับ ข้อที่ 4 คือการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย ใช้แอปและเครื่องมือดิจิตอลช่วยทำงานซ้ำๆ ปัจจุบันมีเครื่องมือมากมายที่ช่วยให้งานซ้ำๆเป็นอัตโนมัติได้ง่ายขึ้น เช่นแอปจัดการอีเมลอย่าง Gmail ครับ มีฟีเจอร์ฟิลเตอร์และ Auto Reply เครื่องมือจัดการตารางนัด เช่น Calendly ที่ช่วยให้คนอื่นนัดเวลาว่างของคุณได้อย่างอัตโนมัติ หรือแอปจัดการโซเชียลมีเดีย เช่น Buffer หรือ Hootsuite ที่ช่วยโพสต์คอนเทนต์ตามเวลาที่กำหนดไว้ หรือเครื่องมือทำงานร่วมกันอื่นๆครับ เช่น Trello Asana หรือ ClickUp ที่ช่วยจัดการโปรเจกต์และติดตามงานได้ดี และเครื่องมือเชื่อมต่อแอปพลิเคชันต่างๆ เช่น IFTTT หรือ Zapier ที่ช่วยให้แอปต่างๆทำงานร่วมกันได้อย่างอัตโนมัติ และสำหรับคนไทยเราครับ เราก็มีแอปอย่าง LINE Notify ที่ช่วยแจ้งเตือนงานอัตโนมัติได้ หรือใช้ฟีเจอร์ Auto Reply ใน Gmail เพื่อตอบอีเมลเบื้องต้น นอกจากนี้ยังมีแอปพลิเคชันไทยๆอย่าง QQ สำหรับจองคิวร้านอาหาร หรือ Robinhood สำหรับสั่งอาหารโดยไม่มีค่าธรรมเนียม ซึ่งช่วยให้ประหยัดเวลาในชีวิตประจำวันได้มากเลยครับ และในเคล็ดลับนี้ครับ ผู้เขียนยังแนะนำให้เราพิจารณาว่างานอะไรบ้างที่เราทำซ้ำๆและมองหาวิธีทำให้มันเป็นอัตโนมัติ การลงทุนเวลาในตอนแรกเพื่อสร้างระบบอัตโนมัติ อาจจะดูเหมือนเสียเวลาไปสักหน่อย แต่ในระยะยาวแล้วมันจะช่วยประหยัดเวลาของคุณได้มหาศาลเลยครับ มาถึงเคล็ดลับสุดท้ายครับ เคล็ดลับที่ 4 คือการดูแลตัวเอง ในเคล็ดลับนี้ที่ผู้เขียนแนะนำและอาจเป็นเคล็ดลับที่สำคัญที่สุด คือการดูแลตัวเองให้ดี เพราะสุดท้ายแล้วถ้าร่างกายและจิตใจของคุณไม่พร้อม คุณก็ไม่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เขียนบอกว่าคนส่วนใหญ่เข้าใจผิดเกี่ยวกับเวลาและพลังงาน เรามักคิดว่าเวลายืดหยุ่นได้คือทำงานให้นานขึ้นได้ และพลังงานคงที่หมายถึงทำงานกี่ชั่วโมงก็ได้ยังมีประสิทธิภาพเท่าเดิม แต่ความจริงแล้วคือตรงกันข้ามครับ เวลาคงที่ใช่ครับคือ 24 ชั่วโมงต่อวันและไม่มากไปกว่านั้น และพลังงานยืดหยุ่นได้ขึ้นอยู่กับว่าเราดูแลตัวเองดีแค่ไหน ผู้เขียนจึงแนะนำวิธีดูแลตัวเองเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานดังนี้ครับ ข้อที่ 1 นอนให้พอ การนอนหลับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการฟื้นฟูร่างกายและสมอง ผู้เขียนแนะนำให้นอนหลับอย่างน้อย 7-8 ชั่วโมงต่อวัน และมีเคล็ดลับให้นอนหลับอย่างมีคุณภาพดังนี้ครับ 1 คือจัดห้องนอนให้เย็นและมืด 2 คือหลีกเลี่ยงการดูหน้าจอก่อนนอนอย่างน้อย 1 ชั่วโมงหรือมากกว่านั้นได้ก็ดี 3 เข้านอนและตื่นนอนในเวลาเดียวกันทุกวันแม้ในวันหยุด และสุดท้ายหลีกเลี่ยงคาเฟอีนหลังเที่ยงและแอลกอฮอล์ก่อนนอน ข้อที่ 2 คนไทยหลายคนมีนิสัยนอนดึกตื่นเช้าทำให้พักผ่อนไม่พอ ผู้เขียนเน้นย้ำว่าการนอนน้อยกว่า 7 ชั่วโมงต่อคืนเป็นประจำ จะส่งผลเสียต่อสุขภาพและประสิทธิภาพในการทำงานอย่างมากครับ ลองนึกภาพดูครับ ถ้าคุณงีบหลับ 5 นาทีในที่ประชุมสำคัญ คุณอาจเสียโอกาสทางธุรกิจมูลค่าหลายแสนบาท การนอนให้พอจึงเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดครับ ข้อที่ 3 กินให้ดี อาหารเปรียบเสมือนเชื้อเพลิงให้กับร่างกายและสมอง อาหารที่เรากินส่งผลโดยตรงต่อพลังงานและความสามารถในการโฟกัส ในประเด็นนี้ผู้เขียนแนะนำไว้ดังนี้ครับ 1 เลือกอาหารธรรมชาติที่ไม่แปรรูป เช่นผักผลไม้ เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน ถั่วและธัญพืชไม่ขัดสี 2. หลีกเลี่ยงน้ำตาลและคาร์โบไฮเดรตที่ขัดสี เพราะจะทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูงเร็วและตกลงเร็ว ส่งผลให้หมดพลังงานเร็วไปด้วย 3. ดื่มน้ำให้เพียงพออย่างน้อยวันละ 2 ลิตร การขาดน้ำแม้เพียงเล็กน้อยก็ส่งผลต่อความสามารถในการคิดและวิเคราะห์แล้วครับ และสุดท้ายกินอาหารเป็นมื้อเล็กๆหลายๆมื้อ ดีกว่าการกินเป็นมื้อใหญ่ๆ 2-3 มื้อ เพื่อรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ ข้อที่ 4 ครับ อาหารไทยหลายอย่างมีประโยชน์มาก เช่นต้มยำที่มีสมุนไพรหลายชนิด แกงเขียวหวานที่มีกะทิซึ่งให้พลังงานยาวนาน หรือผัดผักที่อุดมไปด้วยวิตามินและเกลือแร่ แต่ก็มีอาหารไทยอีกหลายอย่างที่มีน้ำตาลสูงที่ควรหลีกเลี่ยงนะครับ เช่นชานมไข่มุก หรืออาหารจานด่วนต่างๆที่ควรหลีกเลี่ยง ข้อที่ 5 ออกกำลังกายครับ การเคลื่อนไหวร่างกายไม่เพียงแต่ดีต่อสุขภาพ แต่ยังช่วยเพิ่มความคิดสร้างสรรค์ด้วย ผู้เขียนบอกว่าคุณไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายหนักๆเป็นชั่วโมงชั่วโมงก็ได้ เพียงแค่วันละ 20-25 นาทีต่อวันก็พอแล้ว อาจจะเป็นการเดินเร็วๆรอบสวนสาธารณะหรือในหมู่บ้าน วิ่งเหยาะๆหรือขี่จักรยานก็ได้ หรือถ้าใครสะดวกอาจจะเป็นการเล่นโยคะหรือพิลาทิส หรือจะเป็นการว่ายน้ำหรือเต้นแอโรบิกก็ได้ครับ ข้อที่ 6 การออกกำลังกายไม่เพียงแต่ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง แต่ยังช่วยกระตุ้นการผลิตสารเคมีในสมองที่ช่วยให้คุณรู้สึกดีและคิดได้ดีขึ้นด้วยครับ เช่นสารเอนโดรฟินที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุข หรือ BDNF ที่ช่วยให้สมองสร้างเซลล์ประสาทใหม่ และสุดท้ายครับ การเข้าสังคม มนุษย์เป็นสัตว์สังคมครับ การมีความสัมพันธ์ที่ดีช่วยเพิ่มความสุขและประสิทธิภาพในการทำงานด้วย ผู้เขียนแนะนำไว้ดังนี้ครับ ใช้เวลากับครอบครัวและเพื่อนฝูงอย่างมีคุณภาพ โดยไม่เช็คโทรศัพท์หรือคิดถึงงาน และสร้างเครือข่ายทางวิชาชีพที่เกื้อหนุนซึ่งกันและกัน หรือการหาที่ปรึกษาหรือโค้ชที่ช่วยให้เราเติบโตทั้งในด้านการงานและชีวิตส่วนตัว และสุดท้ายประเมินว่าคนรอบตัวให้พลังงานหรือดูดพลังงานเรา แล้วพยายามใช้เวลากับคนที่ให้พลังงานมากขึ้น การดูแลตัวเองทั้ง 4 ด้านนี้อาจจะฟังดูเหมือนไม่เกี่ยวข้องกับการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานครับ แต่ผู้เขียนบอกว่านี่คือรากฐานที่สำคัญที่สุด คนที่นอนไม่พอ กินไม่ดี ไม่ออกกำลังกาย และโดดเดี่ยว จะไม่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะใช้เทคนิคหรือการเพิ่มประสิทธิภาพอื่นๆมากแค่ไหนก็ตาม คนเราส่วนใหญ่มักจะเน้นทำงานหนักจนลืมดูแลตัวเอง แต่การพักผ่อนให้เพียงพอจริงๆ ไม่ใช่การเสียเวลา แต่เป็นการลงทุนที่คุ้มค่า เพราะจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและคุณภาพของงานได้มากกว่าการทำงานติดต่อกันหลายชั่วโมงโดยไม่พักเลยครับ เรามาสรุปส่งท้ายหนังสือ Free to Focus กันสักนิดครับ ผู้เขียนสอนให้เรารู้จักทำงานอย่างชาญฉลาด ไม่ใช่ทำงานหนัก โดยมีแนวคิดหลัก 4 ประการ คือการรู้จักปฏิเสธ การมอบหมายงานให้คนอื่น การสร้างระบบอัตโนมัติ และสุดท้ายคือเรื่องของการดูแลตัวเอง จุดเด่นของหนังสือเล่มนี้คือการท้าทายความเชื่อเดิมๆครับ ที่ว่าการทำงานหนัก คือการทำงานนานๆ และทำงานเยอะ ผู้เขียนเสนอว่าการทำงานหนักที่แท้จริง คือการเลือกทำแต่งานที่สำคัญจริงๆ และทำให้มันดีที่สุด ผมชอบแนวคิดที่ผู้เขียนบอกว่าจะเพิ่มประสิทธิภาพต้องลดสิ่งที่ทำ เพราะมันตรงกับสำนวนไทยที่ว่าเรียนรู้ที่จะปล่อยวางนั่นเองครับ เมื่อเราเลิกทำงานที่ไม่จำเป็น มอบหมายงานให้คนอื่น ทำงานให้เป็นระบบและดูแลตัวเองให้ดี เราจะพบว่าตัวเองมีเวลามากขึ้น ทำงานได้มากขึ้น และมีความสุขได้มากขึ้นด้วย พยายามจำไว้นะครับว่าคนเราทำงานเพื่อใช้ชีวิต ไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อทำงาน อย่าให้ตัวเองจมอยู่กับงานจนลืมใช้ชีวิต ขอบคุณที่ติดตามรับฟังจนจบครับ เพราะตอนนี้ยาวมากๆ สำหรับบทสรุปหนังสือ Free to Focus ทำน้อยได้มาก ชีวิตสมดุล และพบกับการสรุปหนังสือดีๆแบบนี้ได้ใหม่ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 7 โมงเช้าครับ วันนี้ผม NewVeerachai ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ